สวัสดีครับ Physics Admission นะครับ มาต่อกันที่เฉลย 9 วิชาสามัญปีล่าสุด 2563 นะครับ ขออีก 2 ข้อเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ข้อนี้ข้อที่ 22 นะครับ เป็นโจทย์เกี่ยวกับนะครับฟิสิกส์นิวเคลียร์หรือการสลายตัวนะครับของธาตุเนาะมันจะมี keyword สำคัญอันแรกคือมีครึ่งชีวิต นะครับ ครึ่งชีวิตหมายความว่านะครับปริมาณสารเนี่ยจะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับเมื่อผ่านไปเป็นเวลาเท่านั้น นะครับ เช่นเนาะสมมติตอนแรกมีอยู่ 10นะครับ เมื่อผ่านไปเวลา t เนี่ยมันก็จะเหลือ 5 ผ่านอีก t นึงเนี่ยนะครับก็จะเหลือ 2.5 นะครับ เพราะฉะนั้นการลดลงเนี่ยนะครับมันจะขึ้นอยู่กับค่าตั้งต้น ถ้าตอนเริ่มเนี่ยมันมีค่าเยอะมันก็จะลดลงเร็ว ถ้ามีค่าเหลือน้อยแล้วมันก็จะลดลงทีละน้อยๆนะครับ คราวนี้อาจารย์ขอเอารูปให้ดูนะครับ เพื่อความง่ายในการเข้าใจเนาะนะครับ สมมุติว่าอาจารย์มีธาตุอยู่ 2 ตัว นะครับ อันนึงสีน้ำเงิน นะครับ อันนึงคือธาตุสีแดงนะครับ ซึ่งเนาะกำหนดว่าน้ำเงินเนี่ยพอสลายตัวเนี่ย นะครับ มันจะกลายเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดกลับไปดูโจทย์ข้างบนเนี่ยก็คือธาตุ X สลายตัวกลายเป็นธาตุ Y นะครับ คราวนี้ อาจารย์มีตัวอย่างให้ดูสมมุตินะ ตอนแรกเนี่ยนะครับธาตุ X เนี่ยมีอยู่ 4 ส่วนนี่นะตามรูปนี้เลยนะครับ มีอยู่ 4 ส่วนนะครับ และก็มีครึ่งชีวิตเนี่ยเท่ากับ 3,000 ปี หมายความว่าเมื่อผ่านไป 3,000 ปีมันจะหายไปครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นจาก 4 ส่วนเนี่ยมันก็จะหายไปครึ่งหนึ่งเหลือ 2 ส่วน นะครับ คราวนี้ละ 2 ส่วนที่หายไปหายไปไหนอ่ะมันก็กลายมาเป็นธาตุ สีแดงนี่ไง พูดง่ายๆคือเปลี่ยนบางส่วน นะครับ หรือเปลี่ยนครึ่งหนึ่งของสีน้ำเงินกลายไปเป็นสีแดง เพราะฉะนั้นตอนแรกนี่เนาะมี 4 สีแดงเนี่ยตอนแรกไม่มีนะเป็นช่องว่างๆนะครับ อันเนี้ยสลายตัวมาครึ่งหนึ่งคือ 2 ไอ้2เนี่ยก็มาเพิ่มสีแดง นะครับ คราวนี้เมื่อผ่านไปอีกครึ่งชีวิตก็คือผ่านไปอีก 3,000 ปีเนี่ยนะครับ มันก็จะหายไปอีกครึ่งหนึ่งของที่มันมีอยู่ ก็คือหายไปอีกจาก 2 หายไปครึ่งหนึ่งก็คือลบออก 1 ก็จะเหลือ 1 ช่อง นะครับ ในทำนองเดียวกันสีแดงเนาะตอนแรกมีอยู่ 2 ช่อง ก็ได้รับ 1 ช่องมาจากสีน้ำเงินที่มันสลายตัวมา ก็บวก 1 ก็กลายเป็น 3 ช่อง นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเนาะทุกๆช่วงเวลาที่มันครบครึ่งชีวิตเนี่ยนะครับ ปริมาณสารเนี่ยรวมกันมันจะมีค่าเท่ากับตอนเริ่ม เช่น4บวก0ใช่ไหมอันนี้คือ2บวก2อันนี้ก็คือ1บวก3นะครับ ถัดไปตรงนี้จะเหลืออะไรจาก 1 จะเหลือครึ่งหนึ่งคือ 0.5 0.5 หายอีก และอีก 0.5 ที่หายไปก็มาเพิ่มตรงนี้ก็กลายเป็น 0.5 บวก 3.5 เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าทุกช่วงเวลานะครับถ้าจะรวมกันได้เท่ากับ 4 หน่วยเสมอ นะครับ เวลาเราวาดกราฟเนาะนะครับ มันจะเขาเรียกว่าสลายตัวหรือ decay เนี่ยนะครับเราเริ่มเนาะที่เวลา0คือตอนแรกมีอยู่ 4 หน่วย ผ่านไป1ครึ่งชีวิตเหลือครึ่งหนึ่งคือ2หน่วย ผ่านไปอีก1ครึ่ง1ชีวิต1ครึ่งชีวิตก็หายไปอีกครึ่งหนึ่งก็คือเหลือ1แล้วถัดไปก็เหลือ 0.5 เพราะฉะนั้นปริมาณสารเนี่ยมันจะลดลงเป็น exponential นะครับ คราวนี้กลับมาดูข้อนี้ ข้อนี้เนี่ยนะครับเราสามารถแก้ได้2วิธี วิธีแรกคือ ทำแบบที่อาจารย์ทำข้างล่างคือวาดรูปเอา นะครับหรือเขียนตัวเลขเอาเขียนกระบวนการเอาซึ่งอาจารย์ชอบวิธีนี้มากกว่า อีกวิธีหนึ่งคือตั้งสมการ นะครับมันจะมีสมการครึ่งชีวิตอยู่แต่อาจารย์อยากให้เราฝึกทำโจทย์ที่ไม่ต้องตั้งสมการก่อนเพราะว่า เราควรจะเข้าใจฟิสิกส์โดยที่ไม่ได้พึ่งกับคณิตศาสตร์มากนัก นะครับอ่ะเนาะโจทย์เขาบอกว่ามีธาตุ x นะครับสลายตัวไปเป็นธาตุ y เพราะฉะนั้นตอนแรกอาจารย์มี x อยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็มี y อยู่ตรงนี้ เนาะนะครับแล้วเขาบอกว่าถ้าตอนเริ่มต้นไม่มีธาตุ y อยู่เลยเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเนี่ย y ก็จะมีอยู่0นะครับ x มีเท่าไหร่ไม่รู้เรายังไม่รู้นะครับเขาถามว่าต้องใช้เวลานานเท่าใด จึงจะมีจำนวนนิวเคลียสหรือปริมาณสารนี่แหละนะครับของ y เป็น7เท่านะครับของ x แสดงว่ามันต้องนานพอสมควรเพราะว่าตอนนี้ y มันเยอะและ x มันเหลือน้อยเพราะ y เป็น7เท่าของ x เพราะฉะนั้นอาจารย์จะสมมุติว่านะครับ ในตอนสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่ตอนสุดท้ายตอนที่มันถึงเวลาตรงเนี้ยที่โจทย์ถามเนี่ยนะครับ อาจารย์จะให้ว่ามันมี y เนี่ยมีค่าเป็น7และ x เนี่ยเหลือแค่1ใช่ไหมครับอาจารย์สามารถกำหนดเป็นตัวเลขอื่นก็ได้นะขอให้มันเป็น7เท่าของกันและกันแต่อาจารย์กำหนดเลขเป็น7กับ1เลย นะครับเป็นตัวเลขที่ง่ายที่สุดแหละใครจะทำตัวนี้เป็น14กับ2ก็ได้ก็เป็น7เท่าของกันและกันนะครับไม่มีปัญหาทำได้ตามสบายเป็นการสมมุติค่าขึ้นมาอันนี้คือ7อันนี้คือ1นะครับ คราวนี้ขยับลงนิดหนึ่ง นะครับเราดูสิว่ามันรวมกันได้เท่าไหร่ มันรวมกันได้8ส่วนใช่ไหมครับและตรงที่อาจารย์เลคเชอร์ไว้ข้างล่างเนี่ยอาจารย์บอกแล้วว่าธาตุเนี่ยปริมาณสารรวมกันมันจะเท่าเดิมเสมอนี่ก็4นี่ก็4นี่ก็4นะเพราะฉะนั้น ถ้าสุดท้ายแล้วมันเหลือ7ต่อ1แสดงว่ามันรวมกันเนี่ยมันจะมีทั้งหมด8ส่วนหรือตอนเริ่ม x จะมี8นะครับ นะครับเนี่ยอันเนี้ยคีย์สำคัญเลยถ้าเราสามารถเขียนตรงนี้ได้นะครับ ข้อนี้ก็จะจบแล้ว เราหาให้ได้ว่าเริ่มเนี่ยมีเท่าไหร่ x มี8ส่วน y ไม่มี สุดท้ายนะครับ x เหลือ1 y เป็น7ส่วน คราวนี้ ถ้ามันผ่านไปครึ่งชีวิตเนาะ8มันจะเหลืออะไรนะครับ8ผ่านไปครึ่งชีวิตก็จะต้องเหลือ4ใช่ไหม นะครับ เนี่ยนี่คือ1ครึ่งชีวิตนะอาจารย์ใส่ว่าเนี่ยคือ1ครึ่งชีวิตคือใส่เท่ากับ1ตัว t นะครับ จาก4เนี่ยแสดงว่ามันหายไปครึ่งหนึ่งก็คือ4 4ไปอยู่ไหน4ก็มาอยู่ที่ y ไง y ก็จะกลายเป็น4ใช่ไหมครับรวมกันต้องได้8คราวนี้อีกครึ่งชีวิตถัดมาเนาะนะครับจาก4ก็จะเหลือเท่าไหร่ เหลือ2ใช่ไหมนะครับก็อันนี้ก็ผ่านไปครึ่งชีวิตเหลือ2คราวนี้แสดงว่าไอ้2อันเนี่ยมันต้องออกมาอันนี้มันออกมา4ใช่ไหมครับ อันนี้ออกมา2ซึ่งไอ้2อันที่ออกมามันก็จะมารวมกับตัว y ที่มีอยู่แล้ว4ก็ y ก็จะกลายเป็น6สังเกตนะเห็นไหมรวมกันเนี่ยได้8เหมือนเดิม8เหมือนเดิม8ตลอด คราวนี้จาก2นะครับมันจะทำไงต่อมันก็จะ decay ออกครึ่งหนึ่งผ่านไปอีก1ครึ่งชีวิตก็เหลือ1นี่ไงเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ1 half life พอดี และตรงนี้มันก็ make sense ก็คือ1ที่มันวิ่งออกมาเนี่ย สิ่งหนึ่งไม่ใช่1ที่วิ่งออกมา1ที่มัน decay มาเนี่ยมันก็จะมารวมกับนะครับ6ตรงนี้ก็กลายเป็น7เนาะเพราะฉะนั้นเราสังเกตเห็นว่า ตอนเริ่มเนี่ยนะครับ ไม่มี y เนาะมีแต่ x ผ่านมา1 2 3 ครึ่งชีวิตจะเหลืออัตราส่วนคือ1ต่อ7เพราะฉะนั้นคำตอบนะครับข้อนี้ก็ตอบว่าใช้เวลานานทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ 3T 3 ครึ่งชีวิตนั่นเอง ถ้าครึ่งชีวิตหนึ่ง 2,000 ปีก็ 2,000 2,000 2,000 ก็ 6,000 ปี นะครับแค่นี้เองเนาะข้อนี้ไม่ต้องแทนสูตรสมการให้วุ่นวายใช้ความเข้าใจเอาในการเขียนนะครับผ่านเนาะข้อนี้นะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับข้อ23เป็นข้อนะครับไฟฟ้าแม่เหล็ก เนาะนะครับโจทย์เขาบอกมาว่านะครับ เรามีขดลวดอยู่วงกลมอยู่เนี่ยนะครับรูปเนี้ยแล้วมีกระแสไหลแบบเนี้ย ไหลแบบนี้เขาเรียกว่าไหลทวนเข็มใช่ไหมจากรูปนี้เนาะนะครับ counter clockwise CCW เนี่ยคือ counter clockwise คือไหลทวนเข็ม นะครับพอไหลทวนเข็มเนี่ยมันจะอ่านค่า นะครับที่ตรงศูนย์กลางของวงกลมนะอันนี้เขาเรียกวง P นะรูปนี้คือวง P นะครับอ่านค่าสนามแม่เหล็กได้ค่าเท่ากับเท่านี้มิว0 I ส่วน 2R นะครับมิว0เป็นค่าคงที่เนาะ I คือกระแส เพราะฉะนั้นถ้ากระแสเยอะก็สนามแม่เหล็กก็จะเยอะด้วย อันที่3 R R คือรัศมีตรงนี้นะครับถ้ามันกว้างมากๆนะครับ R มันเยอะสนามแม่เหล็กก็จะน้อย พูดง่ายๆคือพอมันกว้างเนี่ยกระแสไฟฟ้าเนี่ยวงลวดเนี่ยมันอยู่ไกลเพราะฉะนั้นสนามแม่เหล็กตรงกลางของวงลวดเนี่ยมันก็จะอยู่ได้น้อยลงเพราะมันไกลออกไป นะครับ คราวนี้เขาถามว่าจงหาขนาดของสนามแม่เหล็ก ที่จุดศูนย์กลางของรูปนี้แทน ถามว่ารูปนี้ต่างจากรูปนี้ยังไงรูปนี้มันก็มีกระแสไฟฟ้าที่ไหลทวนเข็มอยู่ ใช่ไหมครับอันหนึ่ง แต่มันมีอีกอันหนึ่งที่มันตามเข็มนี่ไง ดูลูกศรนะอันนี้คือทวนเข็มวงนอกคือตามเข็ม เขาถามว่าสนามแม่เหล็กตรงเนี้ย มีค่าเป็นเท่าไหร่โดยที่เขาให้หินมาให้คำใบ้มาว่าที่ตรงกลางของวงกลมเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่านี้ นะครับจริงๆข้อนี้อาจารย์สามารถพาเราทำได้เลยแต่อาจารย์จะอยากจะบอกที่มาของมันก่อนว่าทำไมมันถึงตอบมาเป็นแบบนั้นเราต้องมาดูก่อนนะครับว่า กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันสร้างสนามแม่เหล็กได้ยังไง เนาะนะครับอ่ะหลักการเนาะสมมุติเนาะนะครับเรามี ลวดนะครับลวดทางไฟฟ้าหรือสายไฟธรรมดาเนี่ยนะครับแล้วมีกระแสวิ่งผ่านสมมติในรูปเนี่ยอาจารย์เอาให้เหมือนกับรูปที่อาจารย์วาดไว้คือกระแสไฟฟ้าวิ่งจากล่างขึ้นบน นะครับของปากกาอันเนี้ย เนาะ คราวนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่มีกระแสไฟฟ้าวิ่งเนี่ยมันจะเกิดสนามแม่เหล็กนะ หมายความว่าไงหมายความว่าสายไฟตามแบตเตอรี่ตามอะไรที่เราอยู่เห็นอยู่เนี่ยมันมีสนามแม่เหล็กหมดเลยแต่มันมีค่าอ่อนๆและก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรเท่าไหร่ นะครับสนามแม่เหล็กเนี้ยวิธีการทำเนาะเราจะใช้กดมือขวาก็คือยกมือขวาขึ้นมา นิ้วโป้งเนี่ยนะครับคือทิศทางที่กระแสวิ่ง ถ้ามันวิ่งขึ้นหนึ่งรูปนิ้วโป้งก็ชี้ขึ้น นะครับส่วนนิ้วทั้ง4ที่เหลือเนี่ยเอามาพันรอบ สายไฟอันเนี้ยนะครับมันคือทิศทางของสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้น นะครับ คราวนี้ถ้าเรามาดูรูปนี้เนาะนะครับแล้วลองทำมือตามนะครับเนี่ยไอ้โค้งๆที่อาจารย์วาดเป็นสีแดงเนี่ยคือมือที่เรากำลังวนไปรอบ สายไฟอันนี้อยู่นะครับซึ่งลูกศรเนี่ยเห็นไหมมันจะชี้ลงตรงนี้เป็นเครื่องหมาย x x ให้ definition ของ x คือลง ใช้คำว่าเข้าดีกว่าเข้าไปในจอนะครับเข้าไปในกระดาษเข้าไปในจอที่เราดูอยู่ ส่วนฝั่งเนี้ยที่เป็นเครื่องหมายจุดๆเนี่ย มันคือพุ่งออก นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาปากกามาลองเนาะนะครับทำเหมือนเดิม นะครับทำหน้าไปแนบไปกับไอ้รูปเนี้ยนะครับ ด้านที่พุ่งเข้าก็คือนิ้วทั้ง4เนี่ยมันอัดเข้าไป แล้วมันก็วนอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะคือพุ่งออกมาหาอาจารย์เห็นไหมถ้าดูอาจารย์นะนี่คือพุ่งออกมาหาอาจารย์ส่วนนี้คือพุ่งเข้าไป หรือพุ่งหนีออกจากอาจารย์ไปอันนี้คือวิ่งเข้าหาอาจารย์เพราะฉะนั้นสนามแม่เหล็กนะครับทั้งสองฝั่งเนี้ยมีขนาดเท่ากันก็จริงนะแต่มันมีคนละทิศ เพราะว่าสนามแม่เหล็กมันจะขึ้นมันจะมีลักษณะเป็นวงกลม เนาะฝั่งนี้จะกลายเป็นออกฝั่งนี้จะกลายเป็นเข้า คราวนี้ถามว่า สนามแม่เหล็กเนี้ยมีค่าเท่าไหร่มันมีค่าเท่ากับเท่านี้ มิวศูนย์ i ส่วน2พาย r ไม่เหมือนข้างบนนะข้างบนไม่มีพายนะ ข้างบนมันคือสนามแม่เหล็กที่เกิดจากลวดที่เป็นวงกลม แต่ข้อนี้นะครับมันคือสนามแม่เหล็กที่เกิดจากลวดที่เป็นเส้นตรง และ r ตรงเนี้ยไม่ใช่รัศมี สูตรข้างบนที่โจทย์เขาให้มาตรงเนี้ยเนี่ย r นี่คือรัศมี แต่ตรงที่อาจารย์เขียนตรงเนี้ย r มันคือระยะห่าง นะครับ ออกจากสายไฟเส้นนี้หรือเส้นลวดเส้นนี้นะครับถ้ามันห่าง r ยิ่งไกลก็ r ก็ยิ่งมากแค่นั้นเอง คราวนี้ถามว่าแล้วไอ้ตรงเนี้ยที่อาจารย์พาทำเนี่ยมันเชื่อมยังไงกับโจทย์ เราลองทำนะครับเอาไอ้ลวดเส้นเนี้ย มางอให้มันเป็นรูปวงกลมตามรูปนี้เลย นี่มันคือเส้นนี้เลยแหละนะครับแต่แทนที่จะให้มันพุ่งตรงเข้าไปอย่างเดียวเหมือนปากกาเนี่ยอาจารย์เอามางอให้มันเป็นวงกลมตามรูปนี้ แต่นะครับกฎการสร้างสนามแม่เหล็กของกระแสไฟฟ้าเนี่ยแบบเดิมมันยังใช้ได้อยู่ ก็คือเราทำอย่างเงี้ยนิ้วโป้งตามกระแส นะครับนิ้วอีกทั้งนิ้วทั้ง4เนี่ยจะเป็นทิศทางของสนามแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตามนี้ไล่ไปนะสมมติทำตรงจุดนี้ก่อนทุกคนลองทำดูเนาะเอามือเนี่ยนะครับแนบลงไปเลยจะสังเกตเห็นว่าด้านนอกเนี่ยมันจะเป็น x แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นพุ่งออกอันนี้คือพุ่งเข้าใช่ไหมครับด้านนอก x นี่คือพุ่งเข้าข้างในนี่คือพุ่งออก ขยับมานิดนึงตรงจุดนี้ก็ทำเหมือนกันเอามือเนี่ยวางไปเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นพุ่งออก นะครับพุ่งเข้าเนาะตรงนี้ก็จะกลายเป็นพุ่งออก เพราะฉะนั้นถ้าเราทำไปรอบๆเนี่ยนะครับตามทิศทางของกระแสเนี่ยนะโดยที่ให้นิ้วโป้งเนี่ยชี้ตามกระแสไปเรื่อยๆนะเนี่ยไล่ไปอย่างเงี้ยนะครับไล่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 ไปอย่างเงี้ยนะครับจะสังเกตเห็นว่าภายในวงนี้ ทุกจุดเลยนะสนามแม่เหล็กมันจะมีทิศพุ่งออกหมดเลยนี่ไงเราดูเครื่องหมายสิเห็นไหมออกหมดเลย แล้วก็ข้างนอกของวงนี้มันจะพุ่งเข้าหมดเลย นะครับหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเราดูรูปนี้ เนาะกลับมาดูรูปนี้นะครับถ้าอาจารย์ทำมือตามเนี่ย อันนี้ทวนเข็มเนาะทุกคนทำมือตามจะพบว่านะครับสมมติอาจารย์เปลี่ยนใหม่ให้นี้เป็นสีแดง เปลี่ยนเป็นสีแดงเนาะนะครับ ข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลย ใช่ไหมครับเนี่ยมีสีแดงเต็มไปหมดเลยตามรูปเมื่อกี้ที่อาจารย์วาดไปด้านล่าง นะครับ คราวนี้ มันมีเส้นลวดอีกอันหนึ่งที่ กระแสไฟฟ้าสวนทางเพราะฉะนั้นสวนทางเราก็ต้องทำมือใหม่มือขวาเหมือนเดิมนะอย่าไปเปลี่ยนเป็นมือซ้ายมือขวาเหมือนเดิมแต่แค่ว่านิ้วโป้งต้องชี้ไปอีกทางหนึ่งตอนแรกชี้อย่างนี้ ตอนนี้ชี้ออก นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราทำนิ้วโป้งชี้ออกเนี่ยกระแสไฟฟ้ามันจะไหลคนละทิศและทำให้สนามแม่เหล็กเนี่ยเป็นคนละแบบกลายเป็นว่าเนาะ ข้างในเนี่ยของสีฟ้าเนี่ยนะครับกลายเป็น x หมดเลย เนี่ยนะครับข้างในนี้ด้วยนะทั้งหมดเลยภายในวงกลมวงนอกเนี่ยนะครับ ทุกส่วนเนี่ยจะกลายเป็น x หมดเลย อาจารย์ขอวาดให้มันทั่วๆนะครับ หมายความว่า เครื่องหมาย x หมายความว่าพุ่งเข้าใช่ไหมเนี่ยนี่นะ เครื่องหมาย x เนี่ยนี่คือพุ่งเข้านะครับ ส่วนสีแดงตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยคือพุ่งออก แสดงว่าตอนนี้สนามแม่เหล็กมันมีทิศสวนกันที่บริเวณข้างในเนี่ยใช่ไหม เพราะสีแดงก็พยายามพุ่งออก สีน้ำเงินก็พยายามพุ่งเข้ามันก็จะตัดกันเพราะฉะนั้นมันต้องเอามาหักล้างกัน นะครับการที่มันวิ่งสวนทางกันเนี่ย สนามแม่เหล็กมันเป็นเวกเตอร์เนาะเวกเตอร์อะไรก็ตามที่ชี้ตรงกันข้ามกันเนี่ยมันต้องเอามาหักล้างกัน เพราะฉะนั้นนะครับ คำตอบของข้อนี้เนาะนะครับอาจารย์ทำตรงนี้เลยสีแดงนะครับเราจะได้ B เนี่ยนะที่จุด center เนี่ยนะครับ ก็จะเท่ากับมิวศูนย์ เนาะนะครับสีแดงเนี่ยก็มีกระแสไฟฟ้าเป็น I เหมือนกันก็คือมิวศูนย์คูณกับ I นะครับส่วนด้วย อะไรเอ่ยส่วนด้วย2คูณกับ R ซึ่ง R ข้างในก็คือ R1 ใช่ไหมครับอันนี้คือที่เกิดจากวงในนะวงสีแดง คราวนี้เราดูที่เป็นวงของ สีน้ำเงินบ้าง นะครับสีน้ำเงินก็จะกลายเป็นมิวศูนย์ I เหมือนกัน ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นกระแสเท่ากันมันโจทย์มันให้มาเป็นว่ากระแสเท่ากัน แต่สิ่งที่ต่างกันคือรัศมีใช่ไหม นะครับเพราะว่ารัศมีของวงนอกมันกว้างกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็น2คูณกับ R2 ที่ไม่พอตรงนี้นะครับ ขยับออกมานิดนึงนะครับ คราวนี้2อันเนี้ย เราต้องเอามารวมกันใช่ไหมอาจารย์บอกแล้วอันนึงอาจารย์เขียนตรงนี้นะอันนี้คือพุ่งออก อันนี้คือพุ่งเข้า เพราะฉะนั้นมันหักล้างกันมันต้องเอามาลบกันนะครับการรวมกันของสิ่งที่มันที่ตรงข้ามกันเนี่ยต้องเอามาลบกัน เพราะฉะนั้นเนาะเราก็จะเขียนได้ว่าคำตอบนะครับ B ตรง center เนี่ย อันนี้คือที่คำนวณแล้วนะเอา2อันนี้มารวมกันแล้วนะครับมันก็จะกลายเป็นมิวศูนย์ นะครับ I ส่วน2นะครับแล้วก็จับมาลบกันซึ่งเราก็จะเอาอันมากลบอันน้อยอันมากก็คือต้องรัศมีน้อยๆใช่ไหมก็คือข้างในเนี่ยจะมากกว่า อันที่เกิดจากเส้นข้างนอกเราก็จะได้กลายเป็น1ส่วน r1 ลบนะครับ1ส่วน r2 แค่นั้นเองพูดง่ายๆคือเอา อันเนี้ยตั้งลบด้วยอันนี้นะเราก็จับตัวร่วมใหม่ แค่นั้นเองนะครับต่อข้อเนี้ยนะครับแค่นี้เลย ข้อนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นโจทย์ที่ง่ายมากๆเราต้องไม่พลาดเพราะโจทย์ไม่ให้เราต้องจำสูตรอะไรเลย ถ้าเกิดโจทย์ไม่ให้ตัวนี้มาเราอาจจะพลาดเพราะเราไม่รู้มาได้ไงแต่มันให้นี้มาใบ้มาเราก็สามารถทำตรงนี้ได้ คีย์สำคัญของข้อนี้ก็คือนะครับกระแสไฟฟ้าถ้ามันไหลคนละทิศ อันนึงตามเข็มอันนึงทวนเข็มเนี่ยมันจะสร้างสนามแม่เหล็กเนี่ยทิศตรงข้ามกัน นะครับและพอสนามแม่เหล็กทิศตรงข้ามกันมันจะต้องมาหักล้างกันแทนที่จะเอามารวมกัน เนาะนะครับไปฝึกทำดูเนาะกดมือขวานะครับทำฝึกกับกระแสไฟฟ้าที่เป็นเส้นตรงก่อนนะครับเอาให้แม่นและหลังจากนั้นมาลองดูว่าถ้ากระแสไฟฟ้าเนี่ย สายไฟฟ้ามันกลายเป็นเส้นโค้งวงเนี่ยนะครับสนามแม่เหล็กจะมีทิศไหน เนาะนะครับเอาไว้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวมาต่อกันที่คลิปหน้าเป็นคลิปสุดท้ายของ2563ครับขอบคุณครับ